เซ็กซี่ไม่แผ่วกวางวรรณปิยะอวดหุ่นสยิวนุ่งชุดบิกินี่เว้าลึกสุดซีดระเบิดความแซ่บกันแบบไม่มีกั๊กเลยจริงๆค่ะ กวางวรรณปิยะออมสินนบกุล หรือที่รู้จักกันในนามกวางเดอะเฟสที่ออกมาโชว์ความเซ็กซี่กันอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ไฟลุกแทบจะทุกวันเลยละค่ะ ยิ่งเวลาที่เจ้าตัวไปเที่ยวทะเล ก็ยิ่งทำให้บรรยากาศในไอจีร้อนระอุ ล่าสุดนะคะสาวกวางได้ออกมาอวดหุ่นแซ่บในชุดบิกินี่สีขาวตัวจิ๋วโพสท่ายั่วๆริมชายหาด แม้น้ำทะเลที่ว่าเย็นเย็นก็ไม่สามารถลดดีกรีความร้อนแรงของเจ้าตัวลงได้เลยละค่ะ บวกกับความขาวสว่างกระจ่างใส ออร่าแรงจนแสบตา ยิ่งทำให้ลุคนี้ของสาวกวางนั้นดูเซ็กซี่ แต่ยังแฝงด้วยความละมุนสุดๆ งานนี้ทำเอาไอจีของสาวกวางลุกเป็นไฟเลยละค่ะ เพราะมียอดไลค์มากันแบบรัวๆ ซึ่งแต่ละคอมเมนต์ต่างบอกว่า ฟาดมากแซ่บไม่มีหยุด ไม่พูดมากตามมาส่องกันเลยดีกว่านะคะ